มหามงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโช ชยสิทธิมเหธิมหาคุณาปริ มิตาปุญญาธิกาลสะสัพพันตรายนิวารณะ สามัทธะสะภะคะวะโตอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภวติงสมหาปุริส ลักขณานุภาเวนะ อสีตยานุพยัญชนานุภานะ อจุ ตระสัตตมังคลานุภาเวนะฉัพพันนรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปาร มิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเย ยะธัมมานุภาเวนะ จตุราสิสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะ นวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกมังคานุภาเวนะปัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะ ชาลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจะ ญาณานุภาเวนะทัสสะปะละ ญาณานุภาเวนะสัพพัญญุต ญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นุภาเวนะสัพพะปะริตานุภาเวนะ ทัตตะรัตตยะสารนานุภาเวนะตุหังสัพพะโรคะโสกุปัทถวะทุกขโทมะ นุสสปุ คายาสาวินาสันตุ สัพพัน สัพพะพันตรายาปิวินาสันตุสัพพะสังกัปโปตุหัง สามิชันตุทีคายุตาตุหังโหตุสตวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสทา สัพพทาอากาสปะพะตะวะนะภูมิคังคามหาสมุทาอารักขกาเทวตา สัทธาตุมเหอนุรักขันตุ ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต นักขายตาภูตานังปาปะคาหิวารณาปริตตตานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว นาคตายกะภูตานังปาปะคาหิวารณาปริตตตานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว นาคตายกะภูตานังปาปะคาหิวารณาปริตตตานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว อติตังนานวาคเมยะ นปฏิสท เข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมัง ตัตถะตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทามะ ภะรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลน ในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆเถิด ให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะ กิจจามาตัปปังโกชัญญามะระณังสุเปสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรันเตนะสะมหาเสนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะทันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโต อาจิกขเตมุนีตี พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล ชราธัมมัมหิ ชรา ชรังอนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมัมหิ พยาธิงอนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมัมหิ มรณังอนัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมานา เพหินานาภโว นานาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะกามิกัมมทายาทากัมมโยนิกัมมปันธุกัมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสมิกัลยาณังปาปะกังวาตัสสะทายาทา ภาวิสสมิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไป เอวังเออัมเหหิอภินหังปัจจะเวขิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติ เชตวเนอนาถาปิณฑิกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ ภทันเตติเตภิกขุภวโตปัจจโสสงภควาเอตตะโวจา เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะ วัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมาลทายะอา เอกาทัสสานิสังตาปฏิกังกากตเมเอกาทัสสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิภุชตินปาปกัง สุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันติ อาสาคิวาวิสังวา สัทธังวาขมติตุวตัง จิตตังสมาธิยติโมกขวันโนวิปสีทติอสัมมุโนกาลังกโลติ อุตตะเวงอปติวิชันโตพระมโลโกปโคโหติ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะ พหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะ อนุทิตายะปริจิตายะสุสมาลทายะอิเมเอกาทัสสานิสังตาปฏิกังขา อติอโนทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อติโอทิโสปรณาเมตโตเจมิตตาเจโตวิมุตติ อติทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิ อนุทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิโอทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหาการเรหิอโนทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตหาการเรหิโอทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสสหาการเรหิทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กัตมติปัญจหาการเรหิอโนทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อเพสัตตาเวลาพยาปชานิกาสุขีตนังปริหารันตุอเพปานาเวลาพยาปชานิกาสุขีตนังปริหารันตุอเพภูตาเวลาพยาปชานิกาสุขีตนังปริหารันตุอเพปุคลาเวลาพยาปชานิกาสุขีตนังปริหารันตุอเพอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิกาสุขีตนังปริหารันตุตี อิเมหิปัญจหาการเรหิโอทิโสปรณาอโนทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ Katame ti sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti? Sabbā itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Dasahākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbe puratthimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya สายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะอนุทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ ปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะอนุทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะอนุทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะอนุทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะอนุทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะอนุทิสายะ อัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตลายะอนุริสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะทิสายะอริยาเว ทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายะอนุริสายะอิทิโยอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะอนุริสายะอิทิโยอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาอุตรายะทิสาอนุริสายะอิทิโยอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะอนุริสายะอิทิโยอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารัน สัพเพปุรติมายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาเวลา อัพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอนาริยาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิกา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะมนุสสาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาเวลาพยาปัชชานิกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายมนุสสาเวลาพยาปัชชานีกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายมนุสสาเวลาพยาปัชชานีกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัชชานีกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุ ปัจฉิมายะ อนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัชชานีกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัชชานีกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัชชานีกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายมนุสสาเวลาพยาปัชชานีกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายมนุสสาเวลาพยาปัชชานีกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานีกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานีกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานีกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานีกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานีกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานีกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานีกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานีกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานีกาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานีกาสุขีตนังปริหารันตุติ อิเมหิทัสสากาเรหิทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังปีละสัตตานังปีละนังวเจตวาปีละนายะอุปฆาตังวเจตวาอนุปฆาเตนะสันตาปังวเจตวาอสัน ตาเปนะปริยาทานังว เชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวเจตวา อวิหิสายะสัพเพสัตตาเวริโนโหนตุมาอเวริโน โหนตุมาทุขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุขิตตาติเออิเมหิ อัฏฐากาเรหิ สัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเกตยาติติเจโตสัพพพยาปะทะ ปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติ เมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu sabba sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ